มอดไม้หมอนช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทั้งบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ
มอดไม้หมอน
ครับประจำสัปดาห์นี้ผมและคุณต้นนะฮะผมสิริไพบูลย์นุสิริหาร
ครับ กับผมภูนาถชูชมเป็นผู้ดำเนินรายการนะวันนี้ประจำวันพฤหัสนะ
ครับ ใช่แล้ววันนี้เรายังพูดคุยกันอยู่ในเรื่องของเกมสหกรณ์นะซึ่งปีนี้เป็นปีที่5ซึ่งแข่งขันกันมาแล้ว4ปี
ของเกมสหกรณ์นะ ครับผม 4 ปีเนี่ยมันมีเรียกว่า4แชมป์มาแล้ว
นะฮะนวัตกรรมหลากหลายอย่างของแต่ละสหกรณ์เอาแต่สิ่งผลผลิตภัณฑ์มา
นะ ใช่ คือเกมสหกรณ์เนี่ยเราใช้วิธีการพัฒนาคุณศิลป์นะเริ่มตั้งแต่ระยะแรกก่อนในให้สหกรณ์รวมกลุ่มนะแล้วก็มาดูเรื่องของเครือข่ายเรื่องของการสร้างแบรนด์นะการมีผลิตภัณฑ์
ฮะ ครับ ฮะ เราก็มาดูที่สำคัญนะผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์แต่ละแห่งที่มาแข่งขันการประกวดนะมีที่มาอย่างไรแล้วแบรนด์เป็นอย่างไรแบรนด์นั้นทำเพื่ออย่างอะไรอีก
นะ ใช่ ผม เก่าๆแชมป์ผมจำไม่ได้แล้วอะไรนะน้ำดื่มที่ทาง
ยางชุมน้อย
ยางชุมน้อยศรีสะเกษโอ้ตอนนี้ยางชุมน้อยนี่ผลิตน้ำ
นะมีมาหลากหลายแล้วคุณต้น โอ้ขายไม่ทันเลยฮะ
ทั้งจังหวัดเลยใช่ไหมแล้วก็ผลิตให้เครือข่ายสหกรณ์ด้วย
ใช่กระบวนการเครือข่ายสหกรณ์ในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยใช้ของยางชุมน้อยทั้งนั้น
โค นมวังน้ำเย็น
ครับ
ก็เคยชนะใช่ไหม
ฮะ ฮะ
คือสหกรณ์ที่ชนะในการแข่งขันเกมสหกรณ์เนี่ยสามารถที่จะนำเอาผลหรือ
ผลิตภัณฑ์
นำเอาความรู้นะ
ครับ
นำเอาคู่ค้าใหม่ๆนะที่มาเจอกันในการแข่งขันเกมสหกรณ์เนี่ยไปต่อยอดได้
ฮะ ครับ
นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะคุยกับอีกหนึ่งสหกรณ์นะ
ที่เคยผ่านการแข่งขันมาแล้ว
เมื่อครั้งที่แล้ว
ใช่ก็คือจากเชียงใหม่ด้วยนะ
นะว่า จะถามประสบการณ์หน่อยว่าเป็นยังไงนะแล้วเอาประโยชน์ที่ได้จากการแข่งขันในครั้งนี้ไปใช้อย่างไรบ้างนะ
ฮะ ฮะ ครับ
ซึ่งสหกรณ์ที่เราจะคุยด้วยเนี่ยก็มาจากจังหวัดเชียงใหม่นะนั่นคือ
เชียงใหม่ฮะประธานท่านสว่างบุญเที่ยง
สว่างบุญเที่ยงนะท่านประธานสหกรณ์ ดอยการเกษตรพัฒนาจำกัดจังหวัดเชียงใหม่นะซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเรานะสวัสดีครับท่านประธานครับ
การเกษตรดอยสะเก็ดพัฒนาจำกัดนะฮะ จังหวัดเชียงใหม่
ครับผม
ครับ
ครับท่านครับโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับผลิตภัณฑ์หลังจากการแข่งขันไปแล้วขายดีเป็นเทน้ำเทท่าหรือเปล่าครับกาแฟเนี่ย้
โอ ยดีมากเลย
ฮะ
เออ
อันเนี้ย
อยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วครับ
อืม
แล้ว
ฮะ
อยากให้ท่านเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะในการเข้าร่วมการแข่งขันเกมสหกรณ์ในปีที่ผ่านมานะซึ่งท่านเข้าร่วมแข่งขันด้วยเนี่ย
อืม
ท่านได้อะไรไปบ้างจากเกมสหกรณ์นะเกมสหกรณ์ให้อะไรกับท่านบ้างนะลองเล่าให้ฟังหน่อยครับท่านประธานครับ
อ๋อของเกมสหกรณ์เหรอ
ครับผม
ครับเพราะว่าท่าน ตั้งแต่ได้ไปเข้าร่วมโครงการเกมสหกรณ์
ครับ ครับ
ก็ทำให้ทางสหกรณ์เราเนี่ยได้รับ ได้มีคนรู้จักมากขึ้นนะ
อืม
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็ ทางสมาชิกตลอดจนถึงบุคคลทั่วไปเนี่ยเขาก็เห็นว่า เกี่ยวกับไอ้ FarmChannel นะ
ครับครับ
ครับ
ได้ทำประโยชน์แล้วก็ได้ให้โอกาสกับทางสหกรณ์
อืม
ได้ไปออกเกี่ยวกับรายการของ เกมสหกรณ์นะครับก็
ครับ
ครับ
ทำให้หลายๆคน
อืม
คิดว่าน่าจะทั่วประเทศได้รู้จัก
ครับ
กับสหกรณ์เราแล้วก็
ครับ
เป็นประโยชน์กับทางธุรกิจของสหกรณ์ด้วย
อืม
อย่าง
ครับ
ครับ
กาแฟเนี่ยก็ หลังจากที่ได้ไปทำรายการร่วมกับ FarmChannel เกี่ยวกับเกมสหกรณ์แล้วก็ทำให้กาแฟของสหกรณ์เราเนี่ย
ครับ
ได้ขายดีขายดีขึ้นนะครับ
อืม
ครับฮะ
แล้ว
แล้วจุดเด่นของกาแฟของทางดอยสะเก็ดเนี่ยคืออย่างไรบ้างครับช่วยอธิบายนิดนึง
อ๋อจุดเด่นของกาแฟสหกรณ์ก็คือว่า กาแฟของสหกรณ์เนี่ยปลูกในพื้นที่ที่อยู่ใน ระดับน้ำทะเลตั้งแต่900ขึ้นไป
ครับ
อืม
ซึ่งเหมาะกับการปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้า
ครับ
อืม
เพราะว่ารสชาติของกาแฟที่จะทำให้มันมีรสชาติได้ดีเนี่ยจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้น
ครับ
ครับ
มีความสูงระดับน้ำทะเลตั้งแต่900ขึ้นไป
ครับ
มันจะทำให้มีรสชาติดีดีมากเลย
อืม
ในส่วนของกาแฟพันธุ์อาราบิก้าและทีนี้ถ้าถามว่า
ครับ
ของเราเนี่ยการดูแลรักษาการ วิธีกรรมต่างๆเรามีขั้นตอน ทุกอย่างที่จะทำให้กาแฟเรามีคุณภาพอะครับ
ครับ
อืม
คือรักษาคุณภาพตั้งแต่ ปลูกจนถึงการผลิตเป็นกาแฟสำเร็จรูปอะครับ
ครับ
อืมแล้วหลังจากจบเกมสหกรณ์มาเนี่ยท่านประธานได้ไปต่อยอดโครงการนะกาแฟของท่านอย่างไรบ้างนะเช่นว่าได้ข่าวว่าตอนนี้ท่านกำลังจะทำร้านกาแฟที่เป็นรูปลักษณ์เอกลักษณ์นะของดอยสะเก็ดนะแล้วก็ขยายให้เครือข่ายภาคสหกรณ์นะที่มีหน้าร้านหรือว่าที่จะเอาร้านกาแฟนะในแบรนด์ของดอยสะเก็ดเนี่ยไปตั้งนะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะรูปแบบร้านเนี่ยไม่ทราบว่าท่านดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับเพราะได้ข่าวว่าท่านกำลังดำเนินการอยู่เนี่ย
ครับ อ๋อ รูปแบบ รูปแบบร้านนี่เราออกแบบเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราทำในรูปแบบของ
อ๋อ
ของร้านแบบของล้านนาของล้านนาของเชียงใหม่
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เราตอนนี้เรากำลังขยายไปหลายๆสหกรณ์ในภาคอีสาน
ครับ
ครับ
แล้วก็พยายามจะเอาแบรนด์ของเรานี่ไปติดแล้วก็หมายถึงว่าทำโลโก้ทำอะไรให้มันเป็นกาแฟของดอยสะเก็ดให้มันชัดเจนนะครับ
ครับ อืม
ครับครับ
อันนี้ท่านกล้าพูดได้ไหมว่ามันเป็นผลพลอยได้มาจากการที่ท่านเข้าร่วมแข่งขันเกมสหกรณ์
ใช่ใช่ใช่มันเป็นผลพลอยได้เพราะว่าถ้าไม่มีไอรายการเกี่ยวกับเกมสหกรณ์ของ
อืม
FarmChannel ผมเข้าใจว่าคิดว่าน่าจะยังไม่มีใครรู้จักกาแฟของดอยสะเก็ดพัฒนาครับ
ครับ
อืม
เอ๊ะท่านสว่างครับอยากสอบถามท่านเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าในระหว่างที่ท่านเข้ามาแข่งขันเกมสหกรณ์เนี่ยท่านมีเอาองค์ความรู้ในสถานที่ในการระหว่างการแข่งขันเกมสหกรณ์เนี่ยเข้าไปประยุกต์และพัฒนาให้สินค้าของท่านมีคุณประโยชน์อย่างไรแล้ว
ครับ
มีผลดีอย่างไรกับลูกค้าบ้างครับ
อ๋อเพราะหลังจากที่เราเข้าไปร่วมกับเกมสหกรณ์เราไปเจอกับสินค้าหลายๆของสหกรณ์เนาะ
ครับ
จากสหกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาจะมีรูปแบบไม่ว่าเป็นแพ็กเกจไม่ว่าเป็นไอ้รูปลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยทำให้คือจะทำให้คนดูคนที่ลูกค้าของเราในผู้บริโภคเนี่ยได้เห็นคุณภาพหรือว่าได้เห็นของแปลกๆใหม่ๆแล้วก็มีไอเดียใหม่ๆมีแพ็กเกจดีๆ
ครับ ครับ
นำเสนอครับ
ฮะ
อืม
แบรนด์หรือ packaging นี่มีความสำคัญไหมกับการตลาดในทุกวัน
โอ้มีความสำคัญมากครับมีความสำคัญเพราะว่า ถ้าไม่ทำตรงนี้ถ้าผมคิดว่าถ้าไม่ทำตรงนี้ไม่ได้ไปไอออกรายการ FarmChannel ผมเข้าใจว่า คงจะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องตัวนี้มากเท่าไหร่อะครับ
ฮะ
อืม
อือฮึ
ครับท่านประธานครับปีนี้เนี่ยนะทาง FarmChannel เนี่ยก็จัดแข่งขันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่5นะ
เหรอ
ครับครั้งนี้เนี่ยใช้ชื่อว่า Super Co-op Super Market นะ อยากจะให้ท่านฝากอะไรถึงบรรดาสหกรณ์อีก10สหกรณ์ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะในฐานะที่เปรียบเสมือนว่าท่านเป็นรุ่นพี่กันแล้วกันนะผ่านการแข่งขันมาแล้วนะอยากจะฝากอะไรถึงบรรดารุ่นน้องที่จะเข้ามาแข่งขันในปีนี้บ้างครับท่านนะ
อ๋อ ครับ คือผมก็อยากฝากครับกับทางสหกรณ์หลายๆสหกรณ์ที่จะร่วมโครงการกับเราเนี่ยอยากจะเชิญชวน ทุกสหกรณ์ที่จะเข้าร่วมโครงการอาจจะ10หรือว่า15ก็ได้แล้วแ
ครับ
ครับ
ต่ทางบริษัท FarmChannel เขาจะจัดอยาก
ครับ
ครับ
จะให้เขามาร่วมกิจกรรมตรงนี้เพราะว่าถ้ามาร่วมกันแล้วเนี่ยเราจะได้มีสินค้าแลกเปลี่ยนกันจะทำเกี่ยวกับ MOU บ้างอะไรบ้างจะ
ครับ
คือช่วยกัน ช่วยกันผลิตช่วยกันจำหน่ายอะครับ
ครับ
อืม
เราจะได้มาร่วมกิจกรรมกันเราจะได้เป็นที่รู้จักกัน
ครับ
ถ้ามาจากหลายๆภาคยิ่งจะได้ผลดีกับทางสหกรณ์มากเลยนะครับ
ครับ ครับ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นใช่ไหมครับท่านประธานนะ
โอ้ยฟรีทั้งนั้นเลย
ท่านได้ออก ได้ออก
ฮะ
ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไร
ทีวีฟรี
ครับ
นะและที่
แล้วก็เป็นงานระดับประเทศด้วย
ฮะ
โอเคงั้นขอบคุณ
โอเคนะฮะ
ครับแล้วผมอยากให้ท่านแก้ไขนิดนึง
ท่านประธาน ครับ ครับ
ชื่อสว่างนามสกุลจันเที่ยงนะครับ
ฮะ
สว่างจันเที่ยง
สว่างจันเที่ยงนะฮะ
นะครับ
จันเที่ยงนะครับไม่ใช่บุญเที่ยงครับ
ครับงั้นก็ขอบพระคุณ
ครับผมถ้านั้นผมต้อง นะฮะขอขอบคุณท่านสว่างจันเที่ยงถูกไหมครับ
ฮะ บุญเที่ยงโอ้จันเที่ยง
บุญเที่ยง
จันครับ
นะบุญเที่ยงใช่ไหมฮะ
จันเที่ยง
จันเที่ยงสิ
จันเที่ยง
จันเที่ยงนะ
ครับจันเที่ยง
จันเที่ยงผมถูกแล้วพี่มาแย้งทำไม
ครับฮะ
<laughs> นะต้องขอบคุณมากครับท่านประธานสหกรณ์การเกษตรดอยสะเก็ดพัฒนาจำกัด
ครับผมครับผม ครับมีอะไรให้ช่วยเหลือมีอะไรก็
ครับ
บอกได้นะครับไม่มี
ครับ
ครับ
ปัญหา
ผมขอบคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับท่าน
ครับผม ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นั่นแหละครับคุณต้นก็คือสิ่งดีๆของประสบการณ์ผู้ที่เขาได้เข้าร่วม
ครับ ครับ ครับ
ในการแข่งขันเกมสากลเขาได้ รู้อะไรหลายอย่างไม่ว่าจะหนึ่งในเรื่องของการพัฒนา
ครับ เอา
สินค้าการพัฒนาแบรนด์การพัฒนาในเรื่องของตัวมาตรฐานสินค้ายิ่งขึ้น
ครับ โอเคนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาพบกับ
ฮะ
VTR นะการแข่งขันในปีที่ผ่านๆมานะสนุกสนานยังไงนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ครับ ครับ ครับผม
มอดไม้หมอนช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการในรายการมอดไม้หมอนนะครับซึ่งผมและคุณต้นนะฮะยังดำเนินรายการเมื่อสักครู่เราได้พูดคุยกับท่านสว่างนะครับจันเที่ยงประธานสหกรณ์การเกษตรดอยสะเก็ดพัฒนาจำกัดนะฮะ
ครับผม ครับ
ที่พูดคุยถึงเรื่องการเข้ามาแข่งขันเราได้อะไรกลับไป
ครับ ครับ
แล้วได้ไปพัฒนาสหกรณ์อย่างไรนั่นคือท่านผู้ชมเราได้พูดคุยกับทางผู้ดำเนินรายการเมื่อสักครู่กันอยู่
ครับซึ่งปีที่ผ่านๆมาเนี่ยนะ
ฮะ
4 ปีแล้วใช่ไหมฮะการแข่งขันเนี่ยสนุกสนานนะฮะมีสหกรณ์ที่เข้าแข่งขันเนี่ยค่อนข้างหลากหลายสหกรณ์มาจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะ
ครับ ฮะ ฮะ ใช่ทุกภาคว่ากันเถอะคุณต้น
เหนืออีสานใต้กลางนะหลายสหกรณ์นะได้มาพบเพื่อนใหม่ๆนะ
ฮะ ครับ ผลิตภัณฑ์เด่นๆของแต่ละสหกรณ์เลย
มีผลิตภัณฑ์ใช่เด่นๆเอามานะแล้วก็เกิดในการเชื่อมโยงธุรกิจกันในการแข่งขันเนี่ยนะ
ครับ ที่สำคัญ
ครับ
มิตรภาพการช่วยเหลือกันระหว่างสหกรณ์นั่นคืออุดมการณ์ของสหกรณ์อยู่แล้วนะฮะ
ครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีภาพเก่าๆนะของทั้ง4
อือฮึ
ปีที่ผ่านมานะเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะถึงความสนุกสนานนะเอามาให้สหกรณ์ได้เห็นกันว่า
ครับ ฮะ
มันสนุกแบบนี้นะ
สาระดีๆอย่างนี้
ในการแข่งขันปีนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะเพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยรุ่นพี่ทำไว้ดีมากนะในการแข่งขันในการนำเสนอในการนำสินค้าใหม่ๆมานะเพราะนั้นนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะขอพาท่านผู้ชมนะไปชมการแข่งขันในปีที่ผ่านๆมาเชิญชมครับ
ครับ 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 ฮะ ฮะ ครับ ครับ
สินค้าที่ทุกคนมองแล้วก็ รู้จักทันทีนะครับสตรอเบอรี่ครับ ของเราสตรอเบอรี่ของเรานะครับ จะไม่เหมือนกับที่อื่นของเราท่านจะเห็นว่ามันจะไม่แดงแต่ของเราหวานนะครับ
อ่า
สินค้าตัวที่2ก็คือผัก celery นะครับตัวนี้เป็นผักที่ทางโครงการหลวงเขามาส่งเสริมให้พวกเราทำนะครับตัวที่3เป็นตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับมะเขือเทศเชอรี่นะครับตัวนี้
ค่ะ
แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งที่เราไม่ได้มาเพราะว่าช่วงนี้ขายดิบขายดีเหลือเกินนะครับก็คือมะเขือเทศลูกโตโทมัสนะครับ
อืม
ที่ สหกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ที่เริ่มทำก็คือเราขยับจาก ทดลอง 5 สหกรณ์แล้วก็จะขยับในส่วนของ เหมือนที่พี่นพดลได้กล่าวไปก็คือในเรื่องของพื้นที่นะครับ ใช้พื้นที่เป็นตัวกำหนดก็คือ สหกรณ์ไหนที่มี ศูนย์กระจายสินค้านะครับ ที่มีร้าน Co-op Shop เอง หรือว่ามีศูนย์กระจายสินค้าที่เป็นตัวแทนของ สินค้าเกษตรทั้งหมดนะครับอย่างเช่นที่เชียงใหม่ก็เป็นศูนย์เกษตรภาคเหนือนะครับ ตรงนั้นก็จะใช้เป็นจุดกระจาย ในส่วนของสินค้าของเรานะครับ แล้วก็จะใช้กลไกของ Co-op Shop นะครับในการขับเคลื่อนแล้วก็วางสินค้าเข้าไปใน Co-op Shop นะครับ แล้วก็จะใช้ในส่วนของงานเทศกาลต่างๆนะครับ อย่างเช่นช่วงที่ถนนก็ ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็อย่างเช่นช่วงล่างนี้ไปนะครับ คนจะไปทะเลก็คิดว่าคงจะเน้นหนักไปด้านของทางนู้นนะครับ เพื่อให้ได้ชิมแล้วก็บริโภคสินค้าเราครับ
วิธีการที่เราจะไปหาสหกรณ์นะครับคือหนึ่งก็คือเราคิดว่าทุกสหกรณ์อย่างน้อยๆเขาจะมีการประชุมหรือว่า ประจำปีนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่า สหกรณ์ไหนที่คิดว่าอยากจะให้เราเข้าไปร่วมหรือว่าอยากจะ ทำธุรกิจร่วมกับเรานะครับก็สามารถติดต่อมาหาเราได้แล้วเราจะไปพร้อมกับสินค้าของเรานะครับและอีกอย่างนึงคือเราจะมีการกำหนดเป้าว่าสหกรณ์ที่อยู่บริเวณที่ใกล้เราที่สุดเราจะต้องไปหาสหกรณ์นั้นก่อนไม่แน่ว่าบางทีนะครับท่านอยู่บ้านดีๆอาจจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้จัดการของเรานะครับไปหาท่านนะครับสำหรับท่านผู้จัดการทั้งหลายนะครับเป้าหมายของเราอย่างที่เบรกที่แล้วผมบอกก็คือหนึ่งสหกรณ์เราตั้งเป้าว่ายังไม่ซื้อของของเรานะครับเราจะนำสินค้าของเราไปเสนอให้ท่าน สินค้าอย่างละ1 กิโลพอครับ
โอ้ เป้าหมายมันดูกว้างเนาะแต่ว่าวิธีการมันดูเล็กมากเลยต้องค่อยๆเดินค่อยๆเดินแล้วเดี๋ยวจะไปถึงได้
ครับ ครับ
นะคะวัดก็ยังมีความเป็นห่วงตรงนี้อยู่นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งขอสรุปแต่ว่าไม่ใช่เป็นคำถามนะเมื่อกี้พี่วีนาบอกว่าดูแล้วเขามีดัชนีแห่งความสุขเยอะจังเลยนะคะท่ามกลางดัชนีแห่งความสุขเนี่ยมันจะมีดัชนีแห่งความเสี่ยงอยู่ด้วยนะคะการสร้างเครือข่ายระหว่างสหกรณ์เนี่ยปัจจัยหนึ่งที่สหกรณ์ต้องระวังคือเรื่องของความเสี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหกรณ์ที่มีสินค้า
ครับผม
ซึ่ง สูญเสียง่ายเน่าเสียง่ายเนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับสหกรณ์อื่นๆในขณะที่เขาไม่ใช่สินค้าลักษณะแบบสดแบบเรา
ของสด
ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่า 3,000 สหกรณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายตามเป้าที่เราตั้งไว้นะคะแต่ก็ขอให้ฝันไปให้ถึงค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเป็นไงคุณต้นเห็นไหม
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละสหกรณ์เนี่ยนำผลิตภัณฑ์ของตัวเองดีๆทั้งนั้นมาแล้วอะไรที่เป็นของสมาชิกทั้งนั้นนะ
อืม อืม
คือพูดง่ายๆว่าผู้ที่มาซื้อสินค้าในงานวันสหกรณ์แห่งชาติที่เข้าแข่งขันเกมสหกรณ์เนี่ย
อืม
คนที่สนใจเข้ามาติดต่อซื้อสินค้าเขาก็ได้ซื้อสินค้าจากผู้ผลิต
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรผลผลิตต่างๆกำไรรายได้ต่างๆจาก ของสหกรณ์นั้นเข้ามาสู่กลับไปสู่สมาชิกทั้งนั้นนะ
คือสิ่งที่ ครับคือสิ่งที่สหกรณ์ได้ส่วนหนึ่งเนี่ยคือการประชาสัมพันธ์สหกรณ์นะแน่นอนที่สุดนะ
ฮะ ครับ
การที่จะเอาสหกรณ์ไปออกทีวีนะให้คนรู้จักทั้งประเทศเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถามว่ามันต้องใช้เงินไหมถ้าในความเป็นจริงต้องใช้เงินมหาศาล
มันมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะ
ใช่นะ
ฮะแต่นี่ทาง FarmChannel เนี่ยเป็นโครงการที่ดี
แต่โครงการนี้นะ ใช่เป็นโครงการของสถานีโทรทัศน์นะซึ่งมอบให้กับสหกรณ์ใช่นะ
กระบวนการสหกรณ์เราครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะเสียพลาดโอกาสสำหรับกระบวนการสหกรณ์นะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องมาแข่งขันกันเยอะๆครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับผมนะ สำหรับวันนี้
ครับเวลาหมดเดี๋ยวพบกันในวันพรุ่งนี้ต่อไป
พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องผลงานเก่าๆนะของในเรื่องของเกมสหกรณ์น่าติดตามมากเลย
ครับ ครับ ครับ
นะสำหรับวันนี้เวลาหมดนะ
ครับ
เราสองคนคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ